เอามาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ได้ตำหมากถั่วพี่น้อง ตำหมากถั่ว แกงกับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ปลาแม่น้ำโขงนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุผู้สุคน กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง สำบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา แน่นปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
กับตำหมากถั่ว อันนี้แคบหมูแน่พี่น้องเอ้ย
มาแม่ยา บ่กินบ่
หมูแน่ผักกระแยงพี่น้องเอ้ยผัก นี่ก็ตำหมากถั่ว เข้ากันน้ำลำเลยพี่น้อง โมเมนตัวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บข้าวกันได้
หยาบ่ ปลาน้ำเกลือ
ใช้คน
มันบ่ดี
ทำไม
กินไหม
จะสุดเขา
มันอยาก
โอ้ หอนเลย
ก็ห้อนแล้ว
เอ้า ฝนสิลงเนาะ
มันตกทางอื่นบ่ตกทางเฮา
หมา มันตก
ข้างอันนี้มัน
ประมาณนั้น
ตากอีได้นางน้อยนึง แต่นางกินทอด
เฮ็ดคือกัน เอาไปเนี่ย
มันแก่ มาก็ยังเอา ตั้งมา
มันก็เลยหั่น โอ้ชอบกินหมักพริกอะไรนะ
มันแก่นะมัน
ปลาตุ้มปลาล้านพี่น้อง ปลาเขาเจ้าใช้ตุ่ม ปลาซื้อดอกอันนี้พี่น้องเลย
ปลาน้อย ปลาน้อยมันบ่ใหญ่ ปลาตัว
อันบอล น้ำลงละนั่งจะไปถ่ายคลิปเดี๋ยวฟอง มากินข้าวดอนเนาะ
ดำ มือหนึ่งช่องมือหนึ่ง
มาตาขึ้นกัน
เดี๋ยวดำที่
มันปากมัน
ไปแล้วนะ
อ๋อเป็นอยู่มาตัวน้ำปลามันต้ม
ไป ไม่มองถึง บ้านปิ้งเปื่อย มันไม่เก็บ
<laughs>
มอง นั่งเตือเขานะ
โอ้โหผ่านน้ำยางบ่
มันเหมือนของฮะ ของแท้
มันนอกนี่นะ
มันของแท้ แล้วหนุ่มซินมีเขายังว่ามันหนองอีกแล้ว เอ้า
อืม
ใกล้กันแล้ว ซะ
ให้สักคนนี่ค่ะ
มันเบิ่งโทรศัพท์
กินบ่ค่ะ
มาจะใช้ทำไมใหญ่แท้
อืม
วือวือมา
วงหมี่ตำอ่ะ อืม อืมลมมาเนี่ยคะแนน มันโล่งฮะ
ลงใครนะมันไม่ยุ่งก็ได้ มันมันจุกเลยเนี่ยแปะ
เนื้อผลขังมืดน่ะลมบ่ร่วง
ทางอีกขางคนให้มันลมพัดมันไม่ยุง
ขนา ดยามหนาวยังบ่หนาวเข้าไป
ทางแบะ
เฮ้ยเราขุดเลย ถ้าจะเอาออกเบิ้ลนะ
มันแปะทางแบะบ่อยมียุงทางหัวนะ มัดมือเลย
อืม
ไล่
บุญคำหนึ่งบุญคำหนึ่ง
ถึกตรงแป้ง
เฮ็ดแล้วบัดนี้
หืม แข็งจ้ะ
ไป
เงียบอยู่ซิม
ยามนี่
อืม
คือยังไงแต่เขาเจ้าไปให้ไปหน้ามืดเนาะ <laughs> ยามเกี่ยวข้าวอะไรมีแต่น้อย
ไปกันอยู่ทง
ตักต่อ
ซะ
เพราะเนี่ยเรื่องรถจักต่อเขาเหรอ ใครจะมาซื้อไปน้ำล้าวกับงามมาเลย
เราใหม่ไง
ไปใช่ปะ
ใหม่เรื่องนั้นน่ะ
ใช่ปะ
พ่อใหญ่นะ
เลี้ยง ซื้อมันคูปิ
คือบ่จักเอง
คันไปตัดมาให้ในชิจักเองวะ
จักมันเมื่อยนะ
โดยฉันจักแบบไปขาย
ตัวนี้จัก นอนนาอยู่บ่
โอ้ยโซนแต่ละปีเขาเฮ็ด ต้นมันซื้ออยู่ โอ้ยได้มันหาย
สองสามลำก็พอ น่าสน
เมื่อมือใหม่หู
อึดมากกว่า
เพิ่นเอาขอขาจอกขอขา คือ
เลาะชุดหวยนะมันอึดใหม่ก็ได้ตัว เดี๋ยวบ้านชุดหวย ออกแล้วคันดู
ตะลึงนั่งนะ
เขาจะเอาไปตัดอยู่ห้วยนั่นนะแก่มาผู้ละซอบผู้ละซอบ
ใส่ปลา
ระวังน้อง
ใส่ปลาเขาลงแล้วหวย
ไม่กระสะด้วยลูก
ลำมาไง มันก็ซาก
นุ่มเลยไม่กระสะ
มันหนังนุ่มนะ
คักเด้อ
เอาแล้ว
ข้ามจัก หน่อยหน่อย ต้องมักม่วน เป็นหยัง
สำหรับคลิปนี้มันก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง